ฮัลโหลทุกคน สวัสดีครับกลับมากับช่อง PG มังงะกันอีก เช่นเดิมนะครับผม แล้วก็นั่นแหละ เห็นแบบนี้ก็คือไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับ ก็คืออยู่ที่หออีกแล้วนะครับ แต่แบบเฮ้ย ผมว่าผม คือก็อยากรีวิวเรื่องนี้มานานแล้วแหละ ก็เลยแบบโอเค งั้นซัดกันเลยแล้วกันนะครับ คือเรื่องเนี้ยต้องเกริ่นก่อนว่าผมอะตอนแรกไม่ได้ซื้อเล่มมา คือผมอะ ผมไปอ่านที่ห้องสมุดมา4เล่ม แล้วก็หลังจากนั้นก็คือแบบ จากห้องสมุดที่มีใช่ไหมผมก็ซื้อต่อได้ใครเห็นในงานหนังสือก็เห็นแล้วแหละว่าแบบผมซื้อมาแต่ว่าเผอิญว่าเล่มแรกๆอ่ะเล่ม1 2อ่ะผมยังไม่ได้ซื้อนะคนผมมีตั้งแต่เล่ม3ถึงเล่ม7แล้วพอดีว่าผมอ่ะ ก่อนหน้านี้มันมีงานที่มอผมใช่ไหมแล้วก็ เผอิญผมอ่ะยังไม่ได้ซื้อเล่มเนี้ยเล่ม1เล่ม2ผมก็เลยแบบไปซัดมาแล้วที่รีบไปซัดเลยเพราะอะไรป่ะในที่งานมอผมอ่ะมันดันมีเป็นเซตพิเศษด้วยคุณที่แบบเล่ม2มันหายากมากก็คือเรื่องนี้นะครับเรื่องนัดบอร์ด นัดบอร์ดวันนี้สาวๆอยู่ไหนครับผมก็ นั่นแหละทุกคน คือเรื่องเนี้ย ช่วงเนี้ยกำลังฮิตมากเป็นกระแสมากคือผมอ่านก่อนที่มันจะมีเมะนะคือแบบเห็นห้องสมุดมีก็เลยแบบไปลอง test มาแล้วแบบ โอ้ my god เนี่ยนี่มันของโคตรดีของที่มันฟินสุดๆจริงๆห้องสมุดผมมี4เล่มนะผมก็เลยแบบไปอ่านมาแล้วก็ไปซื้อต่อเล่ม ผมก็ไปซื้อเลย4 5 3 4 5 6 7อะที่งานหนังสือแต่1 2อะยังไม่ได้ซื้อเพราะว่าตอนนั้นในงานนะงบหมดแล้วแล้วเผอิญว่าเล่ม2อะครับในงานนะก็ไม่มี special set ลงเหมือนกันนะครับคือเรื่องเนี้ยมันราคาเล่มละ180ใช่ไหมคือ180บาทแล้วก็ถ้าคุณบวก10บาทคุณจะได้เป็นเซตพิเศษเซตพิเศษก็จะแล้วแต่เซตเล่ม1อะครับเนี่ยจะให้ดูจะมีเป็นแค่ชิกิชิแล้วก็เป็นมินิอ๋อไม่มีมินิอะเป็นแค่ชิกิชิเฉยๆนะครับอ่ะฮะใช่ซึ่งเล่ม1ก็น่าจะยังหาได้อยู่มั้งผมไม่ชัวร์นะครับ ใช่แล้วก็เล่ม2เนี่ยคือตอนนี้ราคา to the moon นะทุกคนคือเล่ม2เซตพิเศษอะราคาแบบผมเคยเห็นนะประมาณ400กว่าบาทอะคือแบบราคาขึ้นไปไกลมากแล้วแบบวันนั้นผมไปเจอมาโชคดีมากคือมันมีแค่เล่มนี้เซตที่ผมซื้อแล้วก็มีแค่เล่มเดียวนะครับเขาบอกว่าทั้งสำนักพิมพ์เหลือแค่เซตนี้กับอีกอันนึงแค่นั้นแหละลูกมันมีแค่นั้นเลยก็คือเหมือนทั้งหมดเลยแล้วหาอย่างเงี้ยครับคือแบบโชคดีมากผมก็เลยไปซื้อมาได้นะครับก็คือจะเป็นชิกิชิอันนี้นะครับแล้วก็จะเป็นโปสการ์ดอันนี้สวยมากแล้วก็มี short story ข้างหลังเลยนะ ก็คือคุ้มค่ามากโชคดีผมก็เลยได้เซตพิเศษครบแล้วนะครับผม เย่โอเคเดี๋ยวขอมาพูดถึงเรื่องนี้แบบคร่าวๆหนึ่งก็คือเรื่องนี้เป็นของ Animag นะทุกคนซึ่งตอนนี้ไทยก็คือออกมา7เล่มนะ ญี่ปุ่น จำไม่ผิดน่าจะประมาณ8เล่มมั้งนะอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ว่าเคยเห็นเล่ม8อยู่ใช่ครับผมก็นั่นแหละไทยออกมา7เล่มเพิ่งออกเล่ม7มาสดๆเลยในงานหนังสือนะครับก็180 บาทแล้วก็ความดีงามมันคือมีหน้าสีทุกเล่มนะครับผมก็ไซส์มันจะเป็นไซส์ big book นะทุกคนเป็น big book Animag อ่ะก็คือจะเล่มแบบ ใหญ่มากนะครับผมใช่ก็เท่ากับพวกแบบไอ้บริษัทรุ่นรักหนุ่มหิมะอะไรพวกนี้นะใช่ทุกคนแล้วก็อีกอย่างนะเรื่องเนี้ยที่มันหายากในช่วงเนี้ยเพราะว่า Anime มันเพิ่งมานะทุกคนสามารถไปดูอนิเมะได้ผมไม่ชัวร์ว่าใน YouTube มีไหมแต่ว่าใน Netflix อะมีแน่นอนนะครับก็ลองไปเช็คในที่ Hereshi ก็ได้นะครับผมใช่โอเคมางั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องย่อคร่าวๆกันเลยดีกว่า
ก็มาเข้าสู่ part ของเรื่องย่อกันนะครับผมก็กลุ่มพระเอกครับก็คือมีโทคิวะอาซางิแล้วก็ฮางินะได้ทำการไปนัดบอดกับสาวๆครั้งแรกในแบบชีวิตมหาลัยอย่างเนี้ยแต่ว่าพอมาเจอตัวจริงอ่ะดันเจอเป็นหนุ่มหล่อ3คนนะครับก็เลยแบบทำให้แบบพวกพระเอกอะงงว่าเฮ้ยทำไมถึงเรานัดมาแล้วทำไมมันเป็นแบบเป็นผู้ชายเป็นแบบนี้แต่ว่าคือคุณซูโอนะครับคนที่เป็นหัวดำเนี่ยเขาก็บอกว่าคือผู้หญิงแหละแต่ว่าคือพอดีว่าพวกเธอทำงานในร้านเป็นร้านบาร์แต่งชายนะครับทำให้แบบสับสนอะไรนิดนึงแกก็แบบขอโทษนะครับแต่ว่าแบบแกก็เลยมาลองให้เล่นพวกแบบเกมลายพฤติกรรมเกมพระราชาไปร้องเกะกันนะครับทำให้แบบ ทำให้แบบรู้จักหรือสนิทกันมากขึ้นแล้วก็หลังจากที่แบบได้ลองแบบเล่นอะไรละลายพฤติกรรมอะไรพวกนี้ใช่ไหมก็พระเอก3คนก็เลยแบบได้ไปคุยว่า มีใครสนใจผู้หญิงคนไหนไหมอะไรยังไงแล้วก็พร้อมเปิดรูปกับที่คุณซูโอให้มานะครับเป็นรูปตอนที่แบบ ผู้หญิงทั้ง3คนอ่ะไม่ได้แต่งชายนะเป็นแบบผู้หญิงก็โหจริงว่าคุณน่ารักทั้งนั้นเลยแต่ว่า เดี๋ยวเนื้อเรื่องมันจะค่อยเฉลยไปเรื่อยๆนะว่าแบบหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับก็เราติดตามดูนะครับลองไปซื้ออ่านดูแล้วก็บอกเลยว่าคือเนื้อเรื่องเนี้ยอาจจะแบบไม่ได้ว้าวอะไรแบบขนาดแบบ เนื้อเรื่องดีเข้มข้นอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าคุณจะได้แบบความฟินสมองไหลแบบจิกหมอนสุดๆอะคือบอกเลยว่าในเรื่องอาจจะไม่ได้แบบสุดยอดหรือว่าแบบลายเส้นหรือว่าแบบพวกแบบฉากเฉิกอะไรอาจจะไม่ได้ดีขนาดแบบโหสุดยอดสวยมากแต่ว่าถ้าคุณอยากได้อะไรที่อ่านแล้วแบบอ่านคลายเครียดอ่านเบาสมองอ่านเอาแบบฟินๆเนี่ยเรื่องเนี้ยโคตรตอบโจทย์เลยคุณ
เป็นไงทุกคนน่าสนใจป่ะโหผมแม่งคือแบบ สนใจจริงแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าเรื่องนี้มันจะเป็นแบบขายฟรีมากกว่านะคือตอนแรกอะผมก็แบบค่อนข้างเฉยๆนะว่าแบบเออเราจะซื้อเรื่องนี้ดีไหมแล้วก็เห็นแบบเนี้ยมันแบบแต่งผู้ชายผมคิดว่ามันจะวายไหมนะอะไรพวกเนี้ยตอนแรกก็แบบไม่รู้ไงครับผมแต่ว่าแบบพออ่านไปอ่านมาโอ้โหดีว่ะแล้วก็แบบลายเส้นสวยนะเรื่องนี้แต่ว่าอาจจะแบบคลีนๆนิดนึงนะคือภาพแบบพื้นหลังอาจจะไม่ได้วาดเยอะอะไรแต่ว่าถามว่าโอเคไหมผมว่าผม happy กับการอ่านเรื่องนี้มากๆทุกคนก็คือใครอยากได้อะไรแบบฟินๆเลยนะครับใครหามังงะคลายเครียดอ่านอะ จากการทำงานจากการเรียนที่เหนื่อยล้านะครับผมหรือมีเรื่องเครียดๆมาอ่านเรื่องนี้ไปผมบอกเลยว่า ฟินทุกคนเป็นอีกเรื่องนึงที่แบบอุ้ยคุ้มค่าและแนะนำให้เก็บนะครับแล้วก็เรื่องนี้คุณโอ๊ตอ่ะแกจะให้ขึ้น God tier นะทุกคนคิดดู คือ สอนหลักเลิฟคอมมาการันตีเองว่าเรื่องนี้มันดีนะครับก็ ลองไปดูได้ครับสำหรับเรื่องนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่ยาวมากครับผมโอเคแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็ไม่รู้คลิปนี้จะลงช่วงไหนแต่ขอ Merry Christmas แล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่ไปล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับทุกคนโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ